พี่บุ๋มอัปเดตตารางงานหน่อยค่ะอ่ะ
ฟังนะ
พรุ่งนี้ไปงานหลุยส์วิตตอง15ไลท์เล16ไลท์แม่ตั๊ก
เขาถามฉัน
ฉันจำได้แค่นี้ละ17ฉันจำไม่ได้ละ
14เอ้ยไปลองชุดวันไหนนะ15
15 3 โมง
พรุ่งนี้ไปงานที่เกสรนะคะงานหลุยกับพี่พีทเนาะหลุยตอง15ไปลองชุดแต่งงานไลฟ์งานกับน้อง16ไลฟ์แม่ตั๊กปะ
แม่ตั๊กแล้วตอนกลางวันถ่ายคลิปน้ำยาจุดซ่อนเร้นของมิทีน
อ่ะ16ทำงาน2งาน17
ดูจะไม่รู้จะไม่ได้ละ
จะไหวปะ
เอา confirm ยังต้องจะเอาไหมสรุป ก็ต้องถวายแหละ
ทำหน้าวันไหนวะ
คือไม่ใช่อะไรนะคือเราต้องไปติดต่อวัด
อ๋อได้แล้วก็ทำหน้า
คือเราต้องไปติดต่อวัดก่อนอ่ะ confirm 17ได้เดี๋ยวบอกป้าให้
แล้วก็ทำหน้าเอ๊ะไปหาหมอแล้วก็18ธุระส่วนตัว19ว่าง20ถ่ายงาน2งานค่ะ21ไปเทสอาหารที่โรงแรม22 23ว่าง24ทำงาน26ทำงาน27ทำงาน2งาน28ทำงาน29ทำงาน2งานหอ30ทำงาน31ทำงาน1 2เดือนหน้านี่ไปเดือนหน้านะทำงาน3เหมือนทำงานเหมือนกันว่ะ โอ้ย
อะไรเดือนหน้ามีอะไรบ้างแล้วอะ
มีงาน
นะเขาหน่อย แล้วเราจะไปถ่ายนิตยสารบายปะเนี่ยเขา เลื่อนไปต้นเมษาละ งานแน่นมากงานปังสุด
22 เมษา22 เมษา แต่งแล้วเนี่ยงานรดน้ำสักรดละ รดน้ำละ แล้วก็ จะใกล้ข้ามไปเดือนหน้านะ
ๆจริงๆ
ก็หมดเดี๋ยวก็ไม่แต่เดือนหน้าเดี๋ยวก็มันเป็นช่วงสงกรานต์แล้วป่ะ
จะแต่งงาน
ไม่ได้ทำอะไรป่ะไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่เมืองไทยป่ะปีเนี้ย
จะแต่งงานแล้วอ่ะไวเกินคุณนะ
ถ้าเราสมมติว่าเราลดน้ำแล้วอะแสดงว่าเราแต่งยังคะโอ้เรายังไม่ได้โอ้ช่วงหน้าเดือนหน้าต้องไล่แจกการ์ดแล้วการ์ดยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ไม่แล้วคำถามคือ พอ19พฤษภาคม20เราไปอยู่บ้านผู้ชายเลยปะ ตามธรรมเนียมอะ
19ใช่มั้งไม่แล้ว22นี้เรายังไม่ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมยังเนาะ
ตายฮะ
แล้วถ้า12เรามั่นก็คือยังถูกไหมหรือว่าแต่งแล้ว พี่บอลเวลาเขาแต่งงานคือถ้าเขาลดน้ำแล้วแสดงว่าเขาอยู่ยังเขาเป็นแฟนกันยัง อยู่บ้านเดียวกันยัง
อืม มันก็ยังไม่แต่งเลย
เออมันไม่เคย
รดน้ำอ่ะ
รดน้ำคือรดน้ำค่ะ
มั่นก็คือมั่นเนาะ
มั่นก็คือมั่นครับ
แล้วถ้ารดน้ำแบบ พระราชทานอะไรอ่ะ
ก็ก่อนแต่งเหรอครับเนี่ย
คือ19 พฤษภาแต่งปุ๊บ
เฮ้ยแต่ถ้า22
คืนนั้นยายเข้าบ้านพี่พีชเลยเหรอ
ฉันหาหมอดีกว่าฉันไม่เช็คเลยดีกว่า
ต้อง
หน่อยอ่ะ
ก่อนแต่งก็ต้องอยู่ในเรือนหอนะ
อะไรคิว ก็ไปนอนแถวนั้นปะ
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวหาห้องให้นอนปะ
มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
มันไม่อยู่ก็ได้อ๋อ
คือมันเร็วเกินอ่ะมันจะถึงพฤษภาแล้วเนาะ แล้วต่อไปนี้ก็ต้องไปไปมาๆเหมือนที่คิดไปแล้วเหรอ
หรือว่าพรุ่งนี้จะไปรอพี่แอนเลย
คุณผมครับ
เร็วขึ้นอีก1 วัน
แต่คุณผมครับ
คะ
แต่งก็อยู่บ้านคุณวีเลยเหรอ
ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้
พี่บอลยังทำตัวไม่ถูกเลยคนคือคนขับรถก็บอกว่ายังไงคะ คือลองคุยกันดูนะ
ไม่เรื่อยๆหนูอาจจะต้องไปอยู่คนเดียวก่อนเหรอหรือยังไงอ่ะ
จริงๆแก คือต้องยังไงเหรอ คือไหนลองรับพี่บีพี่บีสวัสดีค่ะ
คือคิดไม่ออกอ่ะ
บีมาติ
แล้วเวลาไปงานอย่างนี้เหรอ
เนี่ยปรึกษาพี่บีดิ
ไหนอ่ะ ไหน
พี่บีคือ19 พฤษภาคมแต่งปุ๊บพี่บุ๋มย้ายไปอยู่บ้านเลยปะ
พี่บีเหรอ สวัสดีค่ะพี่
ย้ายไปวันมั่นเลยพี่บีบอก
บีจริงไหมแล้วถ้ารดน้ำก็คือยังไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ รดน้ำแบบ รดน้ำอ่ะ
คิวกลัวไม่มีเพื่อนแล้วหนึ่ง
พี่บี
จริงฉันต้องเหงาละ
รดน้ำสั่งคือแต่งแล้วงานเลี้ยงคือ แต่รดน้ำแล้วค่อยมั่นนี่มันแปลกๆปะก็ไม่ใช่ปะ
อยู่3 วันอยู่เลยค่ะย้ายเลยค่ะวันรดน้ำ
อันนี้คือเรารีบให้เราย้ายแล้วแหละถ้าไม่งั้น
พี่บีบอกว่ารดน้ำพี่ยังไม่ได้ย้าย
ฮ่าเห็นไหมแล้วมั่นน่ะ
แต่มั่นคือย้ายเลยเหรอ
มั่น12รดน้ำพระราชทาน
พี่ย้ายวันมั่นพี่บีบอก
22 มั่น12แต่ง19ป่ะ
ยังไงอะคุณแม่ แล้วพี่
พี่บีย้ายวันมั่นเลยเหรอ
แล้วพี่จุ๋มก็ต้องเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วดิ
ฉันอาจจะต้องแบบ อ๋อรดน้ำสั่งเหมือนพระราชทานอ๋อ
เดือนไหนคะเร็วมาก
ยังไม่เห็นผอมเลย
จริง
ผอมลงมานิด
ไม่ใช่ไม่พร้อมด้วยไอคิวต้องคิดถึง
ไม่แล้วคิวเป็นอะไรอะคิวก็ขับรถไปหาแล้วก็ไปนอนอยู่แถวนั้นก็ได้
ไม่ไปค่ะไกลเกิน ยีฟ้ามายีฟ้าติ๊กต็อก พี่ได้พระราชทานน้ำสังก่อนแล้วค่อยมั่น ก็เหมือน
หนูก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็เราเหมือนเราไงใช่ไหม
พระราชทานก่อนแล้วก็ค่อยมั่น น้องฟ้าเหรอฟ้า น้องฟ้าคนงาม
รอดูวอล์กย้ายของนะคะ เป็นหนุ่ม
ย้ายยังไม่ได้เพราะว่าบ้านตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จที่ที่จะซื้อบ้านที่ทำบ้านน่ะก็ยังไม่เสร็จ ที่จะทำโกดังก็ยังไม่เสร็จ
กาฟ้า
<coughs>
แก้มผมเป็นผมกระจายทุกเรื่องนะครับตามดูทุกคลิปเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยระหว่างที่ผมรักษาตัว
เว้ยหายไวๆค่ะ
ที่พก เรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ยจริงทำไงอ่ะ
งั้นแกต้องไปดิวกับเจอหลาดให้จบ
ไม่เดี๋ยว พี่ปีปะเนี่ยพี่ปีขอขึ้นมาเปล่าอ๋อไม่ใช่
งั้นแกไปดิวกับเจอหลาดให้จบ แกเชื่อฉัน
ไม่
เออไม่งั้นแกจะเหงาเว้ยคิว
ฉันไม่ได้กลัวเหงา
นับถอยหลังได้เลยไม่ถอยแล้วคุณพี่อยู่ๆไปเลย
ฉันแค่รู้สึกว่าถ้าฉันไปทำงาน
มา หนูพร้อมละ
ฉันไม่ได้เหงาฉันแค่รู้สึกว่าฉันไปพอฉันจะไปทำงานแกฉันขับรถไกลเกินฉันเหนื่อย
คิว
ขาฉันจะขาด
ตอนแรกนับถอยหลังใช่ปะตอนนี้ไม่เป็นไรมาหนูพร้อมแล้วมา
ฉันแค่รู้สึกว่าพอย้ายไปอยู่กับพี่พีคือบ้านพี่พีไกลเกินใครสั่งใครให้ไปอยู่พุทธมณฑลสายสองพีสายสองอ่ะคือมันไกลเกินคุณนา
แล้วคิวชลบุรีจะวีนเพื่อ
แล้วเป็นคนขี้เกียจขับรถเดี๋ยวนี้รถมันติดอ่ะ ไม่ไกลนะไกลค่ะรถมันติด
ไกลค่ะ
เนี่ยพี่บีบอกเลยไกลจริงๆแค่คิดว่าแบบฉันต้องขับรถไปทำงานสายสองว้าตายจะบ้าเหนื่อย
ก็ไม่ต้องทำงานถ้างั้นน่ะก็ไปทำที่มันได้ตังค์เยอะก็ได้ ไปที่สบายใจอ่ะ
นั้นไปอยู่กับพี่บีดีกว่า
พี่บีเขาไม่รับเนาะ
พี่บีเอาเป็นไรอ่ะพี่บีรับคนเพิ่มไหม
ไม่รับค่ะพี่บีบอกไป
มารายงานคือนิชามาอยู่ฝั่งเราอะนะหนูพานิชามาอยู่ฝั่งเราได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
จากที่เขาเม้นเนี่ยนิชาเนี่ย วันนี้ไลฟ์หนูไงหนูพูดจนเขากลับไปอยู่ฝั่งเราได้
เอาดีๆ
คือจากที่แซะเราจะไม่แซะเราตลกปะ
คือเป็นเพื่อนกับคิวแล้ว
เป็นเพื่อนกับหนูละ ทยอยของบางส่วน
เขาถามว่าจริงเหรอนิชาจะอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันจริงๆหรือเปล่า
<laughs>
เอาดีๆ
นิชายังไงลูก ไม่ใช่
อ๋อคนละคน
คนละคน